สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ นิวเคลียร์หรือระเบิดปรมาณูเป็นอาวุธอานุภาพทำลายล้างสูงที่เกิดจากการระเบิดด้วยปฏิกิริยานิวเคลียร์จนปลดปล่อยพลังงานความร้อนและคลื่นกระแทกอันมหาศาลออกมาซึ่งระเบิดชนิดนี้เกิดจากการคิดค้นของบรรดานักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์มาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1895 และพัฒนาเรื่อยมาจนถึงปี 1945 การใช้ระเบิดนิวเคลียร์จริงก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกบนโลกโดยสหรัฐอเมริกาได้ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดนิวเคลียร์2ลูกที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิของประเทศญี่ปุ่น ด้วยแรงระเบิดทั้งสองลูกทำให้ชาวเมืองญี่ปุ่นเสียชีวิตไป 200,000 กว่าคนที่ถือว่าการระเบิดครั้งนั้นเป็นการทำให้สงครามโลกครั้งที่2ยุติลง ระเบิดนิวเคลียร์2ลูกนั้นมีชื่อว่า Little Boy กับ Fat Man หลังจากนั้นเป็นต้นมาการพัฒนาทดลองระเบิดนิวเคลียร์อย่างจริงจังของหลายๆประเทศก็เกิดขึ้นบนโลก หนึ่งในนั้นคือรัสเซียซึ่งขณะนั้นยังเป็นสหภาพโซเวียตเป็นประเทศที่ก้าวหน้าทางด้านอาวุธนิวเคลียร์ที่ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของสหรัฐอเมริกา รัสเซียในยุคสหภาพโซเวียตทำการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกสำเร็จในปี 1949 ที่รัสเซียเรียกระเบิดลูกนี้ว่าแรกสายฟ้าสหรัฐเรียกนิวเคลียร์ลูกนี้ว่าโจหนึ่ง ต่อจากนั้นมาเมืองขนาดใหญ่ๆได้ในพริบตา ระเบิดซาบอมบาอันทรงอานุภาพนี้มีความยาว 8 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตรกว่ามีน้ำหนัก 27,000 กิโลกรัม ที่เห็นในภาพคือลูกจำลองจากของจริงครับ การทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐ 67 ครั้งในระหว่างปี 1946 ถึง 1958 เฉพาะที่บริเวณหมู่เกาะมาแชลเป็นจุดที่ทำการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์มาอย่างยาวนานถึง 43 ครั้ง คนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ตามหมู่เกาะมาแชลนี้ต้องถูกอพยพให้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ยังที่อื่น และมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ต้องจบชีวิตลงด้วยสารกัมมันตภาพรังสีของที่นี่ การทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรกของสหรัฐอเมริกาที่ได้ทำการทดสอบกลางทะเลทรายในรัฐนิวเม็กซิโกตอนช่วงกลางของสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งได้บันทึกภาพไว้เป็นภาพยนตร์ขาวดำแต่มาล่าสุดนี้กองทัพสหรัฐได้นำภาพยนตร์นั้นมาขัดเกลาลบรอยขีดข่วนในภาพออกเหมือนเป็นการกู้คืนภาพกลับมาให้คมชัดอีกครั้งที่เราจะได้เห็นภาพในช่วงเวลาที่ระเบิดแปรสภาพไปเป็นรูปเห็ดขนาดใหญ่บนท้องฟ้า มาดูภาพกันครับเป็นอย่างไร การทดสอบครั้งนั้นเรียกชื่อรหัสว่า Trinity เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแมนฮัตตันที่ทำการวิจัยพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นการทดสอบระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 1945 พลังของแรงระเบิดเกือบเท่ากับ 20 กิโลตันของระเบิด TNT เหตุที่ทางกองทัพสหรัฐได้รวบรวมภาพที่บันทึกไว้กว่า 210 ครั้งตั้งแต่ปี 1945 ถึงปี 1962 นำมาแก้ไขขัดเกลาภาพในห้องแลบพิเศษหรือห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอเรนซ์ ลิเวอร์มอร์ที่ใช้เวลาแก้ไขภาพยนตร์เก่ามานานถึง 5 ปี ก็เพื่อแก้ไขให้เป็นวิดีโอที่มีความสมบูรณ์มีรายละเอียดชัดเจนมากที่สุดเพื่อจัดเก็บอย่างถาวรในรูปแบบดิจิตอล นายสคริกเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนร่วมในการแก้ไขภาพได้กล่าวในเรื่องนี้ว่า เป้าหมายคือเพื่อรักษาเนื้อหาของภาพยนตร์ก่อนที่จะหายไปตลอดกาลและเพื่อเป็นข้อมูลที่ดีต่อนักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ทำให้เราได้มองเห็นปฏิกิริยาที่ชัดเจนของระเบิดที่เราไม่เคยเห็นชัดเจนมาก่อนซึ่งไม่น่าเชื่อว่าพลังงานจะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างมากมายเช่นนั้น เราหวังว่าเราจะไม่ต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์อีก ที่ภาพประวัติศาสตร์จะทำให้เห็นว่ามันสามารถทำลายล้างได้มากแค่ไหนทำให้คนต้องลังเลที่จะใช้มัน ประเทศรัสเซียมีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกคือมีอยู่ประมาณ 9,500 ลูก ประเทศสหรัฐอเมริกามีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ประมาณ 8,750 ลูก ประเทศจีนคาดว่ามีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ประมาณ 600 ลูก ประเทศฝรั่งเศสมีอยู่ประมาณ 550 ลูก ประเทศอิสราเอลมีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ไม่ต่ำกว่า 400 ลูก ประเทศอังกฤษ มีอยู่ประมาณ 360 ลูก ประเทศอินเดียมีอยู่ประมาณ 250 ลูก ประเทศปากีสถานมีอยู่ประมาณ 150 ลูก และยังมีประเทศอื่นๆอีกที่มีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองแต่มีอยู่จำนวนน้อยในหลักสิบและประสิทธิภาพยังไม่ถึงมาตรฐานจึงไม่ได้นับรวมไว้ในกลุ่มมหาอำนาจนิวเคลียร์ ในเมื่อปัจจุบันนี้มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่บนโลกนับหมื่นลูกโดยกระจัดกระจายอยู่กับบรรดาประเทศมหาอำนาจตามจุดต่างๆทั่วโลกผู้ที่มีอาวุธอยู่ในมือย่อมไม่ติดตั้งอาวุธไว้ที่ฐานยิงแบบตั้งวางไว้เฉยๆแน่นอนจะต้องมีการตั้งเล็งจุดพิกัดโจมตีไว้กับอาวุธนิวเคลียร์ในแต่ละลูกไว้แล้วโดยผู้ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์จะทำการวิเคราะห์และพิจารณาว่าใครคือมิตรใครคือศัตรูของเขาตามความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและตามสถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นเพื่อพร้อมรับมือได้ทันท่วงทีในกรณีที่เกิดวิกฤตของสงครามขึ้นมา และนอกจากศัตรูหรือคู่ขัดแย้งของเขาที่ต้องเล็งล็อกพิกัดเป้าหมายไว้แล้วบรรดาชาติพันธมิตรของผู้ขัดแย้งด้วยที่ต้องอยู่ในเป้าหมายโจมตีด้วยเช่นกันเพราะวิธีการนี้คือแผนปฏิบัติการแผนหนึ่งในด้านความมั่นคงและการได้เปรียบในยุทธศาสตร์สงคราม เฉพาะสงครามอาวุธนิวเคลียร์ก็แทบจะเปลี่ยนโลกให้เป็นพิภพรังสีโดยสมบูรณ์แล้วแต่เนื่องจากอาวุธนิวเคลียร์แต่ละลูกมีปริมาณของธาตุกัมมันตรังสีอยู่ไม่กี่ร้อยกิโลกรัม เมื่อเกิดการระเบิดสารกัมมันตภาพรังสีจึงถูกเผาผลาญสลายไปส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือจึงไม่ทำให้รังสีหนาแน่นไปทั่วโลกโดยสมบูรณ์ แต่มีสิ่งหนึ่งจะช่วยเติมเต็มให้นั่นคือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าและสร้างพลังงานต่างๆที่ปัจจุบันนี้บนโลกเรามีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่เกือบ 450 เครื่องโดยแต่ละเครื่องมีธาตุกัมมันตรังสีอยู่นับร้อยตัน หมายความว่าเมื่อเกิดสงครามนิวเคลียร์ผู้ที่ทำสงครามต่อกันย่อมต้องเล็งเป้าหมายโจมตีด้วยการยิงอาวุธนิวเคลียร์ของตนไปทำลายจุดยุทธศาสตร์สำคัญของฝ่ายตรงข้ามเช่นทำลายฐานยิงขีปนาวุธทำลายฐานทัพและคลังอาวุธทำลายกองทัพและกำลังพลที่เคลื่อนไหว ทำลายกองบัญชาการทหาร ทำลายกองบัญชาการรัฐบาลและทำลายแหล่งพลังงานเชื้อเพลิง ดังนั้นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เป็นจุดสร้างพลังงานจึงเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่ต้องถูกโจมตีเพื่อชิงความได้เปรียบทางด้านยุทธศาสตร์ในสภาวะสงคราม และเมื่อเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ถูกระเบิดทำลายไปเพียงครึ่งเดียวของทั้งโลกที่มีอยู่ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นพิภพรังสีโดยสมบูรณ์ สักศิลา รายงานข่าว